สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบูชา หรือสถานที่ที่คุณเคยไป บางทีอาจมีใครตามดูคุณอยู่ก็เป็นได้ พบเรื่องราวอาถรรพ์ของแขกรับเชิญคนพิเศษ แม่เชง จากร้านแม่เชงกอสซอรี่
หันหน้ามาดูอีกทีหนึ่งเขาบอก เขาก็เห็นเด็กอยู่ข้างหลัง
และคุณบอย จากร้านอาหารสไปซ์ไอแอม
ผมสู้กับอะไรไม่รู้ผมไม่รู้แต่จริงๆแล้วผมมีความรู้สึกว่าเขาดีมากนะสำหรับผมเขารู้สึกดีมากแต่ผมเป็นคนที่ไม่เคยกลัวผี
ตกกระใจเรากำลังเล่า <laughs> ตกกระใจฉันเลยอ่ะเฮ้ย
ร่วมสัมผัสประสบการณ์จริงที่จะทำให้คุณขนหัวลุก ในรายการชมรมคนเล่าผี ทางช่อง azaptv คุณจะแน่ใจได้อย่างไร ว่าคุณ อยู่คนเดียว